สวัสดีครับ หนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยวิถีชนคนเฝ้าสวนครับ เช้านี้ก็ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับที่เขาสกสุราษฎร์นะครับผม เดิน สำรวจริมคลองนะครับ หลังจากที่น้ำท่วม ก็เจอต้นผักหนามเนี่ยครับ ที่โผล่ ขึ้นมานะครับ ใบสวยมากนะครับ ก็เลยถ่ายภาพมาฝากกันนะครับผม ยอดของเขานะครับผักหนาม ดูครับตรงนี้เป็นที่ผมเคยเลี้ยงปลานะครับแห้งหมดเลย <laughs> ทรายมา ถมนะครับ ตื้น ไม่มีน้ำเลยครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูผักหนาม กินได้นะครับ ผักหนามนี่ผมปลูกนะครับ ปลูกไว้ตั้งแต่หลายปีแล้วนะครับ เพราะว่าดูจากลักษณะใบนะครับ สวยมาก ข้างหลังก็จะมีหนามนะครับ นะครับ ก้านก็จะมีหนาม อันนี้ปลูกในกระถางก็สวยเหมือนกันนะครับ ก็เลยเก็บมาฝาก นะครับ ผักหนามให้ดูไกลๆนะครับ ใบใหญ่มาก ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยวิถีชนคนเฝ้าสวนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับ ฝากคอยติดตามเป็นกำลังใจ ให้กันต่อไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณ สำหรับการติดตามที่เพิ่มขึ้นในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ นี่ ใบใหญ่มาก ผักหนามครับผักหนาม